โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีนะครับเปลี่ยนภาษาให้กับเจ้าตัวคีย์บอร์ดที่เราซื้อมานะคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับจะเป็นคีย์บอร์ดจากทาง goojodoq นะท่านผู้ชมหลายคนนะครับบอกว่าพี่มันเปลี่ยนภาษายังไงนะฮะเอ่อวันนี้นะครับเราจะมาสอนกันเลยนะครับ ใครที่ใช้ในส่วนของระบบ iOS นะท่านผู้ชมนะให้กดเจ้าตัว Caps Lock ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด Caps Lock ลงไปค้างลงไปนะครับ ประมาณ หนึ่ง วินะครับ มันก็จะสลับให้แล้วนะครับ เปลี่ยนภาษาได้นะ ใครที่ใช้ iOS นะครับ iPad iPhone เนี่ย กด Caps Lock แค่นั้นพอนะครับ Android นะครับเวอร์ชันสิบสอง ขึ้นไปนะครับ จะกดในส่วนของ เอฟ เอ็น กับ Space Bar พร้อมกันนะนี่ S เอฟ เอ็น กับ Space Bar พร้อมกันเห็นไหมนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ผมกดเข้าไปปุ๊บมันจะสลับภาษาได้เลยนะครับ แต่ใครที่ใช้ต่ำกว่า Android สิบสอง นะท่านผู้ชมนะต้องไปลงซอฟต์แวร์มันนิดนึงหรือว่าลงแอปพลิเคชันมันนิดนึงนะครับนะวิธีการก็ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะผมจะสอนกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับให้มาที่เจ้าตัว Google Chrome มันก่อนเลยนะฮะ อืมเข้ามาที่ Google Chrome นะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่าตรงนี้นะครับว่า เก้าสี่สองศูนย์ ไทยคีย์บอร์ดนะครับ เว้นวรรค ไทย คีย์บอร์ดนี่มันจะขึ้นมานะครับ เก้าสี่สองศูนย์ ไทยคีย์บอร์ด เอ พี เค นะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็ไปเลือกบรรทัดที่สองนะที่มีเจ้าตัวคำว่า เอ พี เค Combo ตรงนี้อยู่นะครับกดที่เข้ามาฟึบมันจะขึ้นมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะใครหาไม่เจอนะครับไป กดที่ลิงก์ด้านหน้าคำบรรยายใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นเราก็กดคำว่าดาวน์โหลด เอ พี เค ไปเลยนะครับอันนี้เหมาะสำหรับใครที่ใช้ต่ำกว่า Android สิบสอง นะอย่างเช่น Android เก้า สิบ สิบเอ็ด นะท่านผู้ชมนะอืม แล้วก็กดที่คำว่าดาวน์โหลดนะปุ่มนี้เห็นไหมกดลงไปได้เลยนะครับ ปึ๊บ แล้วกดดาวน์โหลดต่อไป นี่นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับเราสามารถกดเปิดได้เลยนะครับกดเปิดขึ้นมาปุ๊บแล้วกดติดตั้งนะฮะจากนั้นนะครับกดเปิดแอปนะครับอ่ามันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะให้ไปที่คำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็กดอ่าขณะใช้แอปตรงนี้นะอนุญาตให้หมดนะครับแบบพี่เลย จากนั้นนะครับก็ไปเลือกที่คำว่า ตั้งค่านะท่านผู้ชมนะตั้งค่าตรงนี้นะครับกดที่เข้ามาแล้วก็ไปกดเปิดนะท่านผู้ชมนะกดเปิดได้เลยนะครับเก้าสี่สองศูนย์ไทยคีย์บอร์ดนะครับ นี่กดเปิดปุ๊บแล้วกดตกลงนะครับกดตกลง นะฮะแล้วกดย้อนกลับนะครับแล้วก็กดที่คำว่าเลือกแป้นนะครับแล้วก็เลือกที่คำว่าเก้าสี่สองศูนย์ไทยคีย์บอร์ด ฟึบจากนั้นนะครับมันจะทำการดาวน์โหลดฟอนต์ลงนะฮะอันนี้เรารอนะครับพยายามอย่าออกนะฮะท่านผู้ชมนะเออโคตรโหดโคตรตรึงอ้าว Lazada แม่ง อะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นยาอะไรเนี่ยยาบ้าเนี่ย <laughs> มาแล้วนะท่านผู้ชมนะมันจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็กดปิดได้เลยฟึบนะครับแล้วก็ไปในส่วนของเอ่อตั้งค่าเก้าสี่สองศูนย์ตรงนี้นะครับไทยคีย์บอร์ดนะอืมจากนั้นนะครับก็ไปเลือกนะครับในส่วนของ แป้นพิมพ์เสริมนะฮะตรงนี้นะฮะกดที่เข้ามาปึ๊บแล้วก็กดคำว่าใช้งานแป้นพิมพ์เสริมตรงนี้ด้านบนนะครับจากนั้นมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราก็ไปกดที่คำว่าเลือกปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับตรงนี้ กดที่เข้าไป จากนั้นนะครับให้ไปที่คำว่าเลือกประเภทแป้นพิมพ์นะ ฟึบมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอืมก็เป็นเลือกแป้นพิมพ์ พี ซี ตรงนี้นะครับเลือกไปเลยตรงนี้ฟึบอ่า จากนั้นนะครับก็กดนะครับเลือกปุ่มเปลี่ยนภาษานะตรงนี้ จากนั้นนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะเออตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะท่านผู้ชมนะเออมันจะขึ้นเป็นรูปตัวหนอนเลยนะครับตัวหนอนในการเปลี่ยนภาษานะซึ่งเวลาเราเล่นใช้งานบนคอมเราจะกดปุ่มตัวหนอนในการเปลี่ยนภาษานะคนดูอ่ามันก็จะขึ้นปุ่มตัวหนอนขึ้นมาถ้าใครไม่เป็นแบบนี้ให้กดคำว่าตั้งค่านะครับแล้วก็ตั้งค่ามันใหม่ซะนะตั้งค่าปุ่มที่ต้องการอะไรอย่างนี้นะครับเออแล้วก็กดอ่ากำหนดเป็นค่าแรกกำหนดนะท่านผู้ชมนะด้านล่างนะครับ ที่เข้ามาฟึบแล้วกดบันทึกนะครับอืม จากนั้นมันจะกดย้อนกลับมานะครับอืมส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะให้เรานะครับกดย้อนกลับมาได้เลยนะครับหรือว่าออกไปได้เลยตรงนี้นะฮะแล้วก็มาเชื่อมต่อในส่วนของบลูทูธเรานะครับนี่ขั้นแรกนะครับก็มาที่คีย์บอร์ดเราก่อนนะครับแล้วก็กดเปิดนะฮะอืมกดเปิดได้เลยนะครับพอกดเปิดเสร็จปุ๊บก็กดคำว่า connect นะครับ มันจะขึ้นไฟกระพริบแบบนี้มานะพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วนะครับแล้วก็มาที่โทรศัพท์มือถือของเราแล้วก็ปัดลงมานะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า Bluetooth นะฮะกดค้างไว้นะฮะให้เราไปทำการเลือกคำว่า Bluetooth Keyboard ตรงนี้นะครับมันเป็นชื่อบลูทูธของเจ้าตัวนี้นะจากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ให้เราให้สิทธิ์มันนะเราก็กดให้สิทธิ์มันให้เรียบร้อยนะครับกดติ๊กถูกแล้วกดจับคู่อุปกรณ์อ่าทีนี้มันจะขึ้นว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เนี่ยไฟจะขึ้นมาแล้วก็สามารถปรับแสงสีอะไรพวกนี้ได้นะครับอืม อ่าจากนั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็กดย้อนกลับมาแล้วเราไปลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองในส่วนของ Google Chrome ดูนะครับมาที่ Google Chrome นะฮะ อ่าทีนี้ผมจะมาลองพิมพ์ดูนะครับดูนะคนดูนะกดอ่าในส่วนของเจ้าตัวปุ่มตัวหนอนนะครับในการเปลี่ยนภาษานะดูนะฟึบแล้วก็ลองติ๊กพิมพ์ดูนะครับ นี่เห็นไหมได้แล้วนะครับ ติ๊ก นี่ได้แล้วนะอันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่ผมจะกดไปนะครับผมกดตรงนี้ปุ๊บเพื่อเปลี่ยนภาษานะฮะฟึบเปลี่ยนภาษาไทยนะจากนั้นพิมพ์ดูเห็นไหมเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับการตั้งค่านี้นะครับก็มันจะมีข้อแนะนำอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเวลาเอ่อเรา restart เครื่องเนี่ยท่านผู้ชมมันอาจจะมีปัญหาได้นะก็คือในส่วนของการ restart เนี่ยเราต้องมาตั้งค่าแบบนี้เหมือนเดิมใหม่เลยตั้งแต่ต้นนะครับท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นวิธีการตั้งค่าก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับในการตั้งค่าเจ้าตัว ปุ่มสลับภาษานะครับบนในส่วนของ iOS และก็ Android iOS นี่อย่างที่ผมบอกนะครับท่านผู้ชมนะกด Caps Lock ตัวเดียวนะครับปุ๊บมันเปลี่ยนภาษาให้เลยนะครับส่วน Android นี่ต้องมาตั้งค่าโดยใช้เจ้าตัวแอป เก้าสี่สองศูนย์ Thai Keyboard นะนะผมจะทิ้งลิงก์เจ้าตัวแอปพลิเคชันไว้แบบ เอ พี เค ไว้นะใครที่ใช้ในส่วนของ Android ต่ำกว่า สิบสอง ลงมานะครับต้องมาลง เก้าสี่สองศูนย์ Thai Keyboard ใครที่ใช้ตั้งแต่ Android สิบสอง ขึ้นไปนะครับก็ไม่ต้องลงนะครับเพียงแค่ท่านกดปุ่ม เอฟ เอ็น กับ Space Bar ปุ๊บมันก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับท่านผู้ชมอืมประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับเจ้าตัวลิงก์ซื้อคีย์บอร์ดก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะใครอยากซื้อคีย์บอร์ดไปพิมพ์งงพิมพ์งานอะไรพวกนี้ง่ายๆก็ซื้อไปได้เลยนะครับสามารถใช้ได้ร่วมกันทั้ง iOS และก็ Android เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนที่กันใหม่คลิปหน้าบายจ้า